สวัสดีค่ะ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเขาชัยสน ขอเชิญทุกท่านรับชม ประมวลภาพการจัดกิจกรรม Kick Off โครงการหนึ่งหมู่บ้าน หนึ่งทางนี้มีผลผู้คนรักกัน โดยดำเนินโครงการณถนนสายชลประทาน สะพานลุงไหว หมู่ที่ 14 ตำบลเขาชัยสน อำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุงค่ะ โดยโครงการหนึ่งหมู่บ้าน หนึ่งทางนี้มีผลผู้คนรักกัน จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองวาระครบ 100 ปี วันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ และต่อยอดการขยายผลการน้อมนำพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่การปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยกิจกรรมในวันนี้นะคะ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกคนจะได้มีส่วนร่วมในการปลูกผักสวนครัวนานาชนิด เช่น ผักหวาน มะเขือ ชะอม พริก ตะไคร้ และพืชผักต่างๆ ร่วม 30 ชนิด บริเวณถนนสายชลประทานบ้านสะพานลุงไหว เป็นระยะทางกว่า 200 เมตร ทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างสังคมแห่งการแบ่งปัน ผ่านถนนเส้นทางสู่ความมั่นคงทางอาหารค่ะ เห็นหนุ่มๆ สาวๆ หน้าตาสดชื่นขนาดนี้ ไม่ใช่ว่าไม่ร้อนนะคะ ร้อนมากค่ะ แต่ว่าเพื่อการสร้างสังคมแห่งการแบ่งปัน พวกเราชาวตำบลเขาชัยสน สู้ตายค่ะ ท้ายที่สุดนี้ขอทิ้งท้ายกับประโยคสั้นๆ นะคะ สังคมจะเข้มแข็งได้เมื่อทุกคนรู้จักแบ่งปัน ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ
นี้มีผลผู้คนรักกัน เฮ้